สวัสดีครับพี่พี่นานาสุขูสุคนครับพบกับผมอีกแล้วนะครับผู้บ่าวไกลบ้านอีสานผลัดถิ่นนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมา ตกปลานะครับหากับข้าวไปกินแลงบ่รู้ว่า สิได้หรือบ่ได้นะครับ แต่บ่ได้มาผู้เดียวนะครับผมก็มีหมู่มานำอยู่ครับผมแต่ช่วงนี้เพิ่นอยู่เทิงยังบ่ทันลงมานะครับเนาะ
Okay.
เดี๋ยวไปเบิ่งสภาพไม้ครับพี่น้องว่าสภาพไม้เป็นจังไดครับ ครับผมสภาพไม้นะครับก็เป็นคลองนะครับพี่น้อง นะครับ เป็นคลองน้ำนะครับ ลงมาจากเขานะครับน้ำก็สะอาดนะครับ แต่ว่าก็หกแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ
ใส่
นะครับเดี๋ยวเบิ่งสภาพไม้นะครับ เดี๋ยวว่าผมสิได้ปลาพี่น้องเดี๋ยวมาตกปลากันครับ ครับผมสำหรับเหยื่อที่ผมใส่นะครับ พี่น้องก็ มันเดิมนะครับ มาตรฐานสากล ใส่เดือนครับผม เป็นเหยื่อที่ว่าปลากินได้ทุกชนิดนะครับเนาะ เดี๋ยวมาลองเป็นปลากันครับว่าสิได้บ่นะครับ ไปลุยครับ อยู่แล้วพี่น้องอยู่แล้ว นี่ครับ ใส่ปลานิล งามๆเลยพี่น้องมาลุยกันต่อครับปลามัน เรียบร้อยครับพี่น้องของครับ
บ้าเปล่าเนี่ย
ดีพี่น้องปลายังเหลือครับ เดี๋ยวพี่อีกแล้ว <laughs> ตายตาย ใส่น้อยๆ <laughs> ปล่อยครับพี่น้องตัวนี้ปล่อย โอ้ ใส่บิ๊กบิ๊ก
Okay.
ครับผมมื้อนี้มากับบ่ได้มาผู้เดียวนะครับพี่น้องนะครับนี่ นาไทยหนุ่มกาฬสินธุ์เหมือนเดิมหานามาโซ่ดู ยกโป้ยกโป้ เออมาแล้วไปมื้อนี้มาแล้วไป
No.
โดนแล้วครับเอาว่าแต่ว่าไปเนี่ยเอา โอ้ ของแท้ของแท้ของแท้ มือหมันเนาะไอ้หนุ่มกาฬสินธุ์นี่เนาะ โอ้ใส่ปลานะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ จวดจานจวดจวดจวด โอ้ยเก็บหลุด <laughs> เรียบร้อย เย้ ตอนนี้ก็ได้กลับมาฮอดโรงงานแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปสรุปผลว่าได้ปลาหลายปานใดเนาะครับเนาะ ครับผมสำหรับปลาที่ได้ก็ นี่ครับประมาณนี้แหละครับพี่น้องประมาณสัก
Okay.
วงลูกกว่าๆนี่แหล้วเนาะครับเนาะ ก็สิมีเมนูเฮ็ดนะครับมื้อนี้เดี๋ยวเฮ็ดหยัง ให้พี่น้องเบิ่งกะ ติดตามชมกันแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากคั่วปลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะผมก็สิมีเฮ็ดเมนู แซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าเป็นเมนูหยังก็คือ ปลามื้อนี้นะครับ ผมสิเฮ็ดเมนูนะครับ ก้อยนะครับก้อยปลาดิบนะครับ ท่าน ผู้โลกสวยก็อย่าเบิ่งเด้อนะครับ เสียจังไดนั่น ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับผมหลังจากที่แล้วเอาเนื้อปลาแล้วนะครับเนาะ เราได้เนื้อปลามาแบบนี้แล้วพี่น้องนะครับ ก็เอามาล้างนะครับเด้อก่อนอื่นก็ เอาเกลือใส่จักช้อนหนึ่งนะครับซาวๆล้างดีๆนะครับล้างจักสองน้ำนะครับเนื้อมันสีขาวแบบนี้นะครับพี่น้อง
Okay.
นี่ครับ
Okay.
นะครับ ซาวเกลือล้างดีๆนะครับล้างน้ำสะอาดจักสองน้ำนะครับเนาะ จากนั้นแล้วก็ เอามาหั่นนะครับ วิธีหั่นแบบใดก็หั่นบางๆแบบนี้ครับเดี๋ยวผมสิบอกอีกทีนึงนะครับหั่นบางๆแบบนี้พี่น้องครับ
ครับผมวิธีหั่นก็
นี่สิหั่นแบบใดก็ได้ขอแต่ว่าให้มันบางๆเด้อครับเด้อแต่ว่าเดี๋ยวนิ้วเจ้าของใส่เด้อครับ เดี๋ยวมันสิบาดนะครับ หั่นบางๆนะครับแบบนี้ครับ ครับผมหลังจากที่หั่นปลาแล้วนะครับเนาะแล้วก็ นี่เลยครับ หั่นปลาเรียบร้อยแล้วเราก็เตรียมบักนาวไว้เลยครับเตรียมไว้ตะคั่นนะครับเนาะพร้อมด้วย เกลือเนาะครับเนาะ กับเกลืออีกหนึ่งกระปุกนะครับ แต่เกลือบ่ต้องใส่เบิดกระปุกเลยพี่น้องเด้อนะครับ ใส่เกลือสักหนึ่งช้อนชาก็ได้ครับแล้วก็บักนาวคั่นนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ่งครับผม ครับผมก่อนอื่นครับ เกลือพี่น้อง ใส่ไปเลยนะครับเนาะ แล้วก็บักนาว บีบเข้าไปเลยครับบ่ต้องย่านมันสุ่ม บีบเข้าไป
Oh no!
ในมันนี่ก็เอาออกก็ได้พี่น้องย่อใส่แล้วในเด้อ <laughs> นี่ครับ ครับผมก็ เริ่มคั่นบีบน้ำออกพี่น้อง นะครับ คั่นออกคัก
ไปสองน้ำ
คั่น ให้คั่นสองน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เขาคั่นน้ำดีแล้วเขาไปบีบน้ำออกแล้วก็ มาคั่นอีกนะครับ คั่นจนว่ามันเป็นผงนะครับ
Okay.
ครับผมหลังจากคั่นน้ำแรกแล้วพี่น้องมันจะมีลักษณะหน้าตาไม่เป็นแบบนี้เนาะครับเนาะ ยังบ่ได้เด้อครับเด้อ ต้องคั่นอีกน้ำหนึ่งเนาะครับเนาะ ต้องคั่นอีกหนึ่งน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะบีบบักนาวใส่นะครับพี่น้อง ใส่หลายๆเลยครับ บ่ต้องย่านเปียงเลยครับเด้อ ครับผมหลังจากคั่นน้ำสองแล้วสิเป็นก้อนแบบนี้ครับพี่น้องมันจะได้เป็นก้อนแบบนี้นะครับ สิเป็นผงพอดีเลยพี่น้อง นะครับ ขยี้มันแตกนะครับ นี่พี่น้องเป็นผงนะครับ บ่มีเป็นน้ำนะครับจะเป็นผงแล้ว ครับผมอย่างแรกครับ หอมสะระแหน่พี่น้อง ใส่ลงไปเลยนะครับตามใจชอบนะครับ ครับผม พริกผงนะครับมักเผ็ดกะ ใส่ไปเลยครับตามใจมักนะครับ หลังจากนั้นกะ ต่อมาเลยครับข้าวคั่วครับพี่น้อง ใส่ไปเลยครับ ตามใจชอบ นะครับแนวลืมบ่ได้เลยพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายผงชูรส น้ำปลา ผมใส่ช้อนเดียวกัน อยากเข้ม โอเคครับ เริ่มข้นเลย หอมครับพี่น้องหอมป้อมนะครับ แล้วก็นี่ หอมซอยครับผม ใส่ไปเลย ครับสำหรับถุงเอาไปจะคั่นนะครับผู้ใดมีถุงเล็กๆหน่อยๆถุงสะอาดๆนะครับคั่นได้เลยนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะคั่นให้มันเข้ากันนะครับ ครับผมเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเมนู ก้อยปลานะครับเนาะ พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้อง ขออนุญาตชิมเลยพี่น้องเด้อ ครับผมหลังจากคลิปกับเขาเรียบร้อยก็ สิจบคลิปนะครับเนาะขอขอบคุณนะครับ
ครับบ๊ายบายครับโชคดีครับ
พี่น้อง ที่รับฟังรับชมจนว่าจบคลิปนะครับว่าจะเป็นพี่ป้าน้าอาหรือว่า
เอออะความหมายบอลตรง
เพื่อนๆนะครับเนาะ
อะความหมายบอลตรงเวียตึงวันยายาโนโน
ครับเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมสิเฮ็ด
ที่ตองการไปเลยนะ
คลิปดีๆแล้วก็หาเมนูดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ แต่คลิปนี้
เอาใส่ลานนั่นเป๊ก
มาได้อพี่น้องเอ้ยกินข้าว
ขออนุญาต ไปกินข้าวกินน้ำกันเด้อครับเด้อนะครับเอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
แก้วอ่ะ
บ๊ายบาย
ใส่กับแก้ว
เออนู่นเด็ก
เอ้ามันเมื่อกี้ไม่ได้อยู่หน้าห้องเหรอ
โอยแต่ปรับเนียนปัญหาโอยนะโอยแต่ใหญ่เนียบนะ
เอาว่าหันในใส่ยกดังแอ่แอ่อยู่ไปใส่กัน
อะโอยมือโตแบบ มันติดต่อมันเลยโอยเลย
ไอ้ใส่เจ้ายกบงใส่บ่แม่นบ่
แต่ ถือแก้วกับเธอส่งกันบ่
เออ มันสับสนชีวิตไปฉันนี่
นู่ย บองต้นลงพักตรงบวชเลย
เล่นขนมกัน
นี่นกเดียว
มันมี มันพักมันบวช
ไปลาไปล้างมันลงอีก
นั่ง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 
มานั่งนั่งนั่ง ต้องกินข้าวเหนียวน้ำเขาได้นี่